มาแล้ว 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 กีฬาสานสัมพันธ์ KIG Games 2023 เปิดรับสมัครแล้ววันที่ 16 ถึง 28 สิงหาคมนี้เท่านั้น ประเภทกีฬาที่เปิดรับสมัคร ฟุตบอลรุ่นทั่วไปและรุ่น 40 ปี ตะกร้อชาย แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส ร่วมชิงเงินรางวัลแต่ละประเภท ประเภทที่ 1 ฟุตบอลชาย 7 คน รุ่นทั่วไป เงินรางวัลชนะเลิศ 15,000 บาท ประเภทที่ 2 ฟุตบอลชาย 7 คน รุ่นอายุ 40 ปี เงินรางวัลชนะเลิศ 10,000 บาท ประเภทที่ 3 ตะกร้อชาย เงินรางวัลชนะเลิศ 5,000 บาท ประเภทที่ 4 แบดมินตัน ชายคู่หญิงคู่คู่ผสม เงินรางวัลชนะเลิศ 3,500 บาท และประเภทที่ 5 ปิงปองชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว เงินรางวัลชนะเลิศ 3,000 บาท ช่องทางส่งใบสมัคร ส่งได้ที่แผนกพนักงานสัมพันธ์ ฝ่ายทรัพยากรบุคคล หรือสแกน QR Code @ Line Official